ได้บ้านฟรีมีจริงหรือ แต่จะบอกว่ามันสามารถทำพร้อมกันได้นะเราก็ทำมา
ใช่ อย่างเงี้ยบีได้บ้านฟรีไหมคำถามบีได้บ้านฟรีไหม
ฟรี ฟรีฟรีก็คุณก็ได้ตังไปกินขนมทุกเดือนคว้าโอกาสนี้ไว้นะครับ ได้บ้านฟรีมีจริงหรือง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้มาทำไม่เป็นทำไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแชร์ อันเนี้ยเป็นประสบการณ์จริง เป็นข้อมูลจริง ทั้งส่วนตัวเองแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้บ้านฟรีมาหลายหลังแล้ว มันมีวิธีการอะไรบ้างทำยังไงให้เราได้อย่างเขาบ้าง จากที่ไม่เคยมีตอนนี้มีหลายหลัง แล้วถ้าเกิดใครที่อยากมีลองฟังดูนะครับ
จริงๆมันก็มีหลายอย่างแล้วก็หลายกระบวนการแต่บีจะเลือกที่เป็นหลักๆแล้วก็สำคัญนะคะก็คืออย่างแรกเลยการที่เราจะได้มาซึ่งของฟรีเราก็ต้องเลือกที่มันดี
คว้าโอกาสนี้ไว้นะครับ ได้บ้านฟรีแล้วมีเงินเหลือ
เดี๋ยวบีจะต้องแยกก่อนคลิปเนี้ยที่บีจะพูดเนี่ยนะคะสำหรับบ้านฟรีเนี่ยฟรีในที่นี้สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการลงทุนปล่อยเช่าเดี๋ยวจะมางงกันว่าเอ๊ะเราอะที่เป็นผู้อยู่อาศัยเราอยากได้บ้านเพื่อเราจะได้อยู่อาศัยแล้วเราจะได้ฟรีมาได้ยังไงอันเนี้ยบีไม่ได้พูดถึงในสิ่งนี้แต่บีกำลังจะพูดถึงในสิ่งเรื่องของการซื้อลงทุนลงทุนปล่อยเช่าว่าเราจะได้มาซึ่งการได้บ้านฟรีจากการซื้อเพื่อให้คนมาเช่าเนี่ยทำยังไงอย่างที่บีบอกไปก็คือหนึ่งเลือกของดีเลือกบ้านที่ดีและอย่างที่สองก็คือเลือกทำเลที่ดีทำเลใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนใกล้ชุมชน
อืม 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 แสดงว่าคนที่เหมาะกับการที่จะได้บ้านฟรีเนี่ยหมายความว่ามีบ้านอยู่แล้ว
อืม
ยกตัวอย่าง อย่างเช่น มีบ้านอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็อยากจะมีทรัพย์สินของตัวเอง แต่ว่าไม่ได้อยากอยู่นะ ก็เลยสนใจอยากได้บ้านฟรีที่จะเป็นทรัพย์สินของตัวเอง ก็จะตรง แต่ไม่ใช่คนที่ทุกวันนี้ก็ไม่มีที่อยู่แต่จะบอกว่ามันสามารถทำพร้อมกันได้นะ
ดู อืม
เราก็ทำมา
ใช่
คือซื้อบ้านของตัวเองด้วย แล้วซื้อบ้านลงทุนด้วย แต่เนี่ยเป็นเทคนิคอีกระดับหนึ่ง ก็มาคุยกันได้อ่า
อืม แต่ทีนี้คือในคลิปนี้ที่บีจะอธิบายก็คือการที่ได้มาซึ่งบ้านฟรีสำหรับการปล่อยเช่ามันคืออะไรแล้วมันทำยังไง
อืม วันนี้เราจะเจาะเฉพาะบ้านฟรี
อย่างแรกที่บีบอกไปเนาะเลือกบ้านอ่ะอย่างที่สองเลือกทำเลบีก็อธิบายไปเนาะทำเลก็คือใกล้ตลาดใกล้ชุมชนใกล้โรงเรียนมันคืออะไรมันคือการคมนาคมสะดวกการเดินทางสะดวกนั่นคือเราได้บ้านฟรีมาคือคิดเลยว่าอันนี้คือบ้านอีกหลังหนึ่งของเราการที่เราจะเลือกบ้านมาเนี่ยโอเคแหละบ้านที่สวยบ้านที่ดีเราเอาอยู่แล้วบ้านที่ทำเลดี
อืมอืม อืม อืม
ทำเลค้าขายไหมหรือทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยจริงๆการพักผ่อนหย่อนใจจริงๆไม่พลุกพล่านแต่ละคนมีความชอบที่แตกต่างกันฉะนั้นก็ต้องเลือกคือเราเลือกก่อนเราวางแผนเราคิดเราคำนวณแล้วเราก็เลือกพอเลือกได้ทำเลแล้วใช่ไหมอย่างที่สามที่เราจะเลือกอีกก็คือเราจะต้องเลือกลูกค้าการที่เราจะเลือกลูกค้าคือมันก็มาจากสิ่งที่เราเลือกตั้งแต่แรกค่ะเลือกตั้งแต่ข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วก็คือเลือกในส่วนของบ้านแล้วก็เลือกในส่วนของทำเลตรงเนี้ยมันจะทำให้เราคัดกรองแล้วก็เลือกลูกค้าได้คือแต่ละคนนะคะมีกำลังในการที่จะซื้อแตกต่างกันทีนี้เราก็ต้องมาดูว่ามูลค่าบ้านที่เราจะซื้อเนี่ยเราจะมีค่าเช่าเท่าไหร่แล้วเราก็จะเลือกกลุ่มคนกลุ่มเป้าหมายในการที่เขาจะมาเช่าบ้านเราได้คุยกันมาอ่าพอปุ๊บเราชอบบ้านหลังนี้แหละแล้วเราชอบทำเลตรงนี้เราอาจจะยังไม่ได้ลูกค้านะตอนนั้นแต่เรารู้แล้วแหละว่าลูกค้าเราจะเป็นกลุ่มประมาณไหนแล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องจ่ายให้เราเขามีกำลังมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จัดการเลยเราเลือกบ้านเลยกู้เลยทำเลยทีนี้คำว่าฟรีคืออะไรฟรีในที่นี้คือสมมุติว่าพอเราได้บ้านหลังนึงมาแล้วเนี่ยเราผ่อนบ้านหลังนั้นเนี่ยเดือนละหมื่นอ่ะอย่างนี้นะบีบอกว่าบ้านมูลค่าสองล้านแล้วบีจะต้องจ่ายค่าผ่อนธนาคารเดือนละ
อืม อืม อืมอืม
หนึ่งหมื่น บีเก็บค่าเช่าได้ หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ยบีได้บ้านฟรีไหมคำถามบีได้บ้านฟรีไหม
ฟรี ฟรีฟรี
อ่าบียังได้บ้านฟรีอยู่นะคืออะไรค่าเช่าบ้านเท่ากับเงินงวดที่บีจะต้องส่งธนาคารอันนี้คือเท่ากับว่าบีได้บ้านฟรีมาอ่ะแล้วบีถามว่าบีผ่อนธนาคารเดือนละ
อ่าอ่า
หนึ่งหมื่น เหมือนกันแต่บีเก็บลูกค้าได้เดือนละ หมื่นสองพัน บีได้เงินฟรีจากการผ่อนบ้านที่บีไม่ต้องผ่อนธนาคาร
อ่าอ่า ฟรีบวกกำไรเนาะโอเคอ่า
ถูกบีได้เดือนละ สองพัน คือทางภาษาธุรกิจเขาชอบเรียกว่ากระแสเงินสดนะเนาะกระแสเงินสดเป็นบวกอ่ะอันนี้บีก็ได้กระแสเงินสดเป็นบวกก็คือได้เงินมาในทุกๆเดือนอ่ะเพิ่มขึ้นอีก
อืม อ่าอ่า
สองพัน บาทอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันอันนี้มัน
อืม
happy แหละใครๆก็อยากจะได้
อันนี้นี่ฟรีแบบที่สอง
มาฟังฟรีอย่างที่สามที่บีกำลังจะบอกคือบีจ่ายเงินงวดธนาคารในการซื้อบ้านเลยนะหมื่นหนึ่งนะแต่บีเก็บค่าเช่าได้
อืม
แปดพัน บาท
แปดพันมันก็ไม่พอ
บีควักเนื้อตัวเอง สองพัน นะบีจ่ายธนาคารหมื่นหนึ่งหรือบีจ่ายใครก็ได้อ่าสถาบันการเงินใดๆก็ได้แล้วแต่หมื่นหนึ่งแต่บีเก็บค่าเช่าจากผู้เช่าได้แค่ แปดพัน บีควักเนื้อตัวเองเดือนละ สองพัน แล้วนะอันนี้ฟรีไหมคำถาม
อ่าอ่า มันคือฟรี
อ่ะฟรีอยู่ใช่ไหม
แต่ว่ามันไม่ได้ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันก็รับได้อยู่นะเดือนละพันสองพันไม่ไม่มีปัญหาสำหรับมรดกที่จะให้ลูกนะจ่ายเดือนละพันสองพันแต่ได้บ้านหลังหนึ่งมันก็โอเคนะ
อ่ะมันมันก็โอเค
เออมันเท่ากับคุณจะไปลงทุนอะไรอ่ะเดือนละสองพันไปซื้ออะไรมาขายอ่ะที่มันได้กำไรเท่ากับอสังหาสเปคเนี้ย
จริงๆแล้วอะค่ะ แปดพัน กับ สองพัน น่ะคนที่เป็นผู้เช่าอะจ่ายให้เรา แปดพัน น่ะนั่นน่ะคือเขาจ่ายทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยให้เราแล้วเราควักเนื้อแค่ สองพัน เองอะสำหรับตัว บี เอ Happy สเปคบ้านที่ บี พูดในเดือนละหมื่นบางคนอาจจะมองว่ามันเยอะไปอันนี้คือตัวอย่างสมมุติแต่ถ้าเรามองสเปคบ้านที่น้อยลงมาหน่อยลดน้อยลงมาหน่อยอย่างเช่นเป็นขนาดของทาวน์โฮมที่มีสองนอนหนึ่งน้ำบีขายตัวเลขบ้านนี้นะสเปคนี้นะ หนึ่งจุดสามเก้า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นตัวเลขในใจที่บีคิดคือ
ใช่ไหม
ห้าพัน
ห้องเช่าอ่ะหนึ่งนอนหนึ่งน้ำมันก็ประมาณสามพัน
สามพัน สามพันห้า
หรืออพาร์ตเมนต์สี่พันละแต่นี่มันมีมาอีกห้องนอนหนึ่งแล้วมีห้องโถงอีกมันมันเกินคำว่าอพาร์ตเมนต์แล้วมันก็มีที่จอดรถด้วยมันก็ห้าพันบวกอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ ฉะนั้นขั้นต่ำที่บีรับได้สำหรับการที่จะปล่อยบ้านสเปคแบบนี้นะทาวน์โฮมสองนอนหนึ่งน้ำหนึ่งจอดรถบีปล่อยที่
อืม
ห้าพัน แล้วถ้าบีผ่อนธนาคารเดือนละ หกพัน บีควักเงินในกระเป๋าตัวเองอะซื้อบ้านหลังเนี้ยซื้อทาวน์โฮมที่บีบอกสเปคแบบเนี้ยเดือนละพันเราเพียงพอไหมที่ยอมควักเงินในกระเป๋าออกมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคน
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ผมคิดว่าเป็นการออมเงินอ่ะ
อ่า ควัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือตัวเลขใดๆก็ได้ที่เราคำนวณแล้วเราไหวเราแบบสบายๆแล้วเอาเงินตรงเนี้ยหยอดใส่บ้านที่ไม่ใช่หยอดใส่กระปุกหมูไปหยอดใส่บ้านหยอดใส่บ้านในทุกๆเดือนทุกๆเดือนแล้วผลลัพธ์ของเดือนละพันหรือเดือนละ
อืม อืม
สองพัน กับกระปุกบ้านเนี่ยที่เราหยอดอ่ะมันแตกต่างกันเยอะ
ก็มูลค่ามันแตกต่างกันอยู่แล้วอืม
ใช่เนี่ยแหละคือสิ่งที่บีกำลังจะสื่อสารว่าเฮ้ยมันมีนะการที่เราได้บ้านฟรีมันมีนะเราคัดกรองมาตั้งแต่แรกเราดูบ้านเราดูทำเลดูลูกค้าหาที่ปรึกษาดีๆอย่างอย่างเช่นบีเนี่ยนะคะกับพี่น้ำอุ่นเนี่ยปรึกษาได้นะคะคือมันเป็นความรู้จากประสบการณ์เป็นความรู้จากสิ่งที่เราเคยทำมามันไม่ใช่ความรู้ที่หายากหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาปกปิดกันมันคือสิ่งที่แบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันได้ฉะนั้นคนที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของอสังหาเรายินดีให้คำแนะนำมาปรึกษาเราได้เรื่องบ้านไว้ใจบีปรึกษาบีได้
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืมอืม เมื่อกี้มันมีตัวที่ได้บ้านฟรีคือฟรีพอดีคุณไม่ได้ออกเงินของตัวเองเลยผ่อนธนาคารหมื่นหนึ่งแล้วลูกค้าจ่ายให้คุณหมื่นหนึ่งอ่ะอันนี้ก็คือฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์อีกอันหนึ่งก็คือฟรีเกินร้อยคุณผ่อนธนาคารหนึ่งหมื่นแต่ลูกค้าจ่ายให้คุณหมื่นสองก็คุณก็ได้ตังค์ไปกินขนมทุกเดือนอันนี้คือแบบที่สองแล้วแบบที่สามเนี่ยเราก็ไม่พอที่จะผ่อนธนาคารแต่ว่าต้องจ่ายส่วนต่างในแต่ละเดือนเพื่อที่จะเป็นการออมทรัพย์ให้กับตัวทรัพย์สินพอร์ตของเราเอาง่ายๆในพอร์ตของเราซึ่งราคาบ้านมันขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วแต่แต่ว่า
อืม ใช่ ใช่มันเกินเงินเฟ้ออยู่แล้ว
เออมันยังไงมัน success ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอันนี้คือตัวที่สามแล้วตัวที่สี่เนี่ยมันเป็นตัวแบบคือผมมองว่าเป็น perfect พอร์ตเลยนะหมายความว่าผู้เช่าอ่ะผ่อนเงินให้กับธนาคารอ่ะพอดีนะแล้วได้เงินก้อนแรกเนี่ยคือมันกู้ได้เกินคือซื้อบ้านฟรีแล้วมีเงินก้อนกลับมาเออ
เวลาบีอ่ะขายบ้านอ่ะส่วนมากค่ะมันจะเป็นบ้านที่ยังไม่ได้รับการตกแต่งคือบ้านเปล่าๆบ้านโล่งๆเราก็เอ๊ะแล้วเราซื้อบ้านมาแต่เราไม่ได้มีเงินลงทุนเพียงพอในการที่จะตกแต่งบ้านในการที่จะทำให้แบบพร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อมสำหรับผู้เช่าที่จะลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยคือเราไม่มีตรงนี้คือได้เอาเงินจากตรงนั้นมาจากไหนมันก็คือจากการกู้มาเนี่ยแหละค่ะกู้จากธนาคารมานั่นแหละความหมายของก็คือเราก็ได้เงินเหลือจากการกู้บ้านมาในการตกแต่งแล้วคนที่มาจ่ายเงินเหลือของเราเงินบ้านของเราก็คือผู้เช่านั่นเอง
อืม อืม ใช่ใช่ ม เออ สำหรับคนที่ยังมีโอกาสอยู่แล้วคุณมี perfect ตัวเนี้ยอยู่อย่างผมโพสต์ว่าบ้านเนี้ยฟรีแล้วมีเงินเหลือบางคนก็บอกสนใจเขาก็ไม่ได้ตามต่อส่วนมากอะเวลาติดต่อกับลูกค้าเนี่ยเราอยากจะคุยกับเขามากกว่า
ช็อตนี้นะ บีชอบการโทรคุยค่ะคือถ้าลูกค้าทิ้งเบอร์ให้เลยเดี๋ยวบีโทรกลับเองเดี๋ยวเราคุยกันผ่านทางโทรศัพท์คุยสื่อสารไม่พิมพ์ไลน์สื่อสารมันชัดเจนกว่ามันเข้าใจกว่าคือพอบีคุยกันปุ๊บบีบอกได้เลยว่าควรที่จะอยู่ในทางนี้หรือสเปคนี้บ้านสเปคนี้สเปคไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะง่ายต่อการตัดสินใจให้มันรวดเร็วขึ้นตัดอะไรที่มันยืดเยื้อยาวๆออกไปเลยแล้วก็โฟกัสในสิ่งนั้นเลยแต่การที่เราไม่ได้คุยกันน่ะมันมาพิมพ์ไลน์กันอยู่อ่ะมันเข้าใจยากบางทีการสื่อสารอ่ะมันไม่ตรงใจไม่ตรงเป๊ะ
ครับ อืม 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 ใช่ อืม ก็ ตัวของตัวเนี้ยมีตัวที่บอกว่า
อืม
perfect shot คือในรูปแบบของสต็อกของเรามีแต่คุณสมบัติของลูกค้าเขาจะรับโปรโมชั่นนี้ได้หรือเปล่าโอเคก็สรุปก็คือมี
บ้านฟรีมีจริง
มีจริงให้น้องบีพาดูเนาะเป็นตัวอย่างบ้านคร่าวๆที่เราอะเหมาะกับการลงทุนยังไงอย่างเช่น
อืม
บ้านหลังเนี้ยมันเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำค่าเช่าหมื่นหนึ่งเนี่ยผมว่าคุ้มอะที่เราจะไปเช่าอพาร์ตเมนต์แล้วมันได้แค่ห้องเดียวอย่างคนที่เป็นครอบครัวใหญ่อะก็เหมาะสเปคเนี้ยก็มีคนได้ perfect shot ไปแล้ว
ใช่แล้วได้ได้ไปแล้ว
ได้ไป shot ไปแล้วหรือแม้กระทั่งใครที่แบบเออกำลังน้อยแล้วก็รู้สึกว่าหุ้ยเรารองรับความเสี่ยงไม่ไหวอะถ้าเกิดลูกค้าไม่ไม่มาเช่าอะหมื่นนึงอะไม่ไหวอะแล้วก็หันมาลงทุนแบบที่เบาๆหนึ่งสองนอนหนึ่งนะแล้วราคามันก็จะเบาลงอยู่ประมาณเดือนละ
ใช่
ห้าพันหรือว่า
ห้าพัน
หกพัน ในกรณีที่ไม่มีคนเช่านะแต่ถ้าเกิดมีคนเช่าคุณก็ไม่ต้องจ่ายเลยเราลองมาดูตัวที่เราบอกว่าเราจะเลือกทำเลให้ดียังไงเนี่ย
คือลูกค้าเขาก็จะบอกโจทย์เรามาเนาะเราก็มีหน้าที่เนี่ยแก้โจทย์หาคำตอบให้เขาให้ได้อ่ะเราก็พาเขาไปดูบ้านซึ่งเขาชอบมากเลยแล้วจะเอาอะไรเอา
อืม อืม